สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้ก็ เกาะกระแสกันหน่อย กลัวเดี๋ยวไม่อินเทรนด์ <laughs> พูดถึง หนังกันบ้างนะครับ จริงๆผมก็เคยพูดถึงเรื่องหนังที่ผมดูแล้วผมชอบไปบ้างแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่านานมาแล้วนะที่ที่เคยที่เคยคุยนะครับ วันนี้ มาดูกันอีกเรื่องหนึ่งที่ผมบอกเลยว่า ก็เป็นกระแสในโลกออนไลน์ตอนนี้ที่คนพูดถึงกันเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นซีรีส์จะเรียกว่าฟอร์มยักษ์ไหมก็น่าจะใช่นะ อยู่ใน Netflix นะครับ จริงๆหนังเรื่องนี้เขาปล่อยออกมาตั้งแต่เดือนมีนาคมปีนี้นะครับ แต่ว่าผมเพิ่งมาดูเพราะว่ากระแสในโลกออนไลน์คนพูดถึงกันเยอะนะ เป็นซีรีส์จีนครับ ก่อนหน้านี้ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะได้เคยดูซีรีส์ เกาหลีอันหนึ่งเรื่องหนึ่งที่เป็น หนังที่คนพูดถึงเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เล่นแร่แปลวิญญาณ เออ อันนี้ผมบอกเลยโอ้โหแม่งโคตรฟินนางเอกโคตรน่ารักเลย นะครับ พอเปลี่ยนมาเป็นภาคสองนะนางเอกก็เปลี่ยนไปอีกคนแต่ก็โอเคใช้ได้ครับ ทีนี้ ซีรีส์จีนเป็นอะไรที่ปกติผมไม่เคยคิดว่าจะดูนะเหมือนซีรีส์เกาหลีอะปกติผมก็ไม่เคยคิดจะดูยกเว้นบางเรื่องจริงๆเท่านั้น ผมเป็นคอซีรีส์ฝรั่งมากกว่า แล้วก็จะเรียกว่าอะไรห่างหายจากการดูพวกหนังกำลังภายในไปนานมากๆแล้วนะ สมัยเด็กชอบดูมากเลยนะ พวกดาบมังกรหยกเยี่ยกล้วย อะไรอะ เรื่องอะไรนะ เอ่อชอลู่เฮียงนี่จอมโจรจอมใจโหขอบอกแม่งโคตรฟินนะครับ ตัวละครแบบ สุดยอดมากนะครับ เรื่องนี้ก็เหมือนกันครับ เรื่องนี้คือเรื่อง จันทราอัสดง <laughs> ถามว่าทำไมถึงดู ในข่าวตอนนี้ที่ตามจะได้ยินว่าอ้ำพัชราภาก็บอกเลยนะครับว่า ติดละครซีรีส์เรื่องนี้มากนะครับก็ล่าสุดก็คงดูจบไปแล้วนะครับ แล้วก็มีใครต้นหอมก็ดูนะครับอ้ำอ้ำพัชราภาพูดบอกว่า ลงจากกำแพงเมืองจีนไม่ได้ <laughs> ผมก็แบบเฮ้ยแม่งน่าจะดีเว้ยไหนดูซะหน่อยแล้วกันจริงๆเห็นอยู่ใน Netflix มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้สนใจ แล้วก็ใน Monomax ก็มีนะครับ Monomax ก็มีแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะดูไงจนกระทั่งแบบว่าโอเคไหนลองดูแล้วกันเพราะว่า Netflix เนี่ยก็ดูแม่งจนหมดแล้วว่าไม่ดูอะไร หลังจากบ้านตี้แตกไปเรียบร้อยผมก็เปิดตี้ใหม่ <laughs> ก็เลยลองดูครับพอเปิดมาถึงปั๊บบอกเลยครับแค่ อี พี แรกก็อลังการเลย <laughs> อลังการที่ว่าคืออลังการอะไร ซี จี ครับ ซี จี อ่ะถ้าถามผมนะครับตัวคอมพิวเตอร์กราฟิกอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหเหมือนพวกฮอลลีวูดอะไรกันที่นั้นเขาทำกันแบบเต็มที่อะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยผมบอกเลยว่าเขาใส่ ซี จี แบบหลายช็อตมากแล้วก็ เอ่อมันให้ความสวยงามนะครับอาจจะมีบ้างที่ว่า ซี จี บางอันอย่างเช่นพวกตัวละครที่เป็นสัตว์อยู่ในนั้นอาจจะเป็นพวกนกหรือว่าเป็นเสืออะไรเงี้ยมันก็จะดูแข็งๆหน่อยแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะเพราะว่า ซี จี โดยรวมส่วนอื่นถือว่าทำออกมาสวยมากนะครับ ใช้ green screen เยอะมาก ฉากหลังเนรมิตแบบสวยเหมือน เหมือนอยู่บนสวงสวรรค์เป็นเทพนิยายนะครับ จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเป็นเหมือนเป็นนิยายเขียนนะครับ อยู่แล้วนะแล้วเขาเอามาทำเป็นเป็นหนังเป็นละครซีรีส์แบบนี้นะครับ ผมว่าสเกลของฉากเขา บอกเลยว่าใหญ่มากนะจนกระทั่งผมก็เลยต้องไปตามดูครับว่า สเกลฉากที่เขาทำกันเนี่ยจริงๆมันขนาดไหนผมผมก็เลยเห็นอยู่บน YouTube ที่เขามาแชร์กันของพวก Channel Youku อะไรเงี้ยคือ Youku ก็มันก็เหมือนกับ YouTube ในจีนอะไรประมาณนี้นะครับ สเกลฉากใหญ่มากนะครับ มันไม่ได้เป็นซีรีส์ธรรมดานะนี่จริงๆนะครับ นั่นก็คือสเกลฉากบอกเลยครับว่าสุดจริง แล้วเป็นอะไรที่ดูแล้วฟินตั้งแต่ episode แรกทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะดูต่อนะครับ แล้วก็เป็นอย่างที่อ้ำเป็นนะครับ ก็คือไม่สามารถลงจากกำแพงเมืองจีนได้ คือดูแล้วมันต่อเนื่องตลอดเวลานะ ฉากมันชวนให้แบบติดตามนะครับ อีกอันนึงที่ต้องยอมรับเลยคือ costume ครับ costume เป็นอะไรที่แบบว่าเยอะมากนะ พวกรายละเอียดของเสื้อรายละเอียดของพวก อาอาวุธอะไรพวกนี้ที่เขาใช้อ่ะ คืออลังการงานสร้างนะครับ หนังซีรีส์จีน หลาย ๆ เรื่องหรือเอาอะไรก็แล้วแต่ที่เคยดูมาเนี่ย ชุดพระเอกมันก็จะเดิมๆชุดนางเอกก็จะเดิมๆแต่อันนี้คือแบบ เปลี่ยนเกือบทุกฉาก บ่อยมากนะครับ ผมว่านะ costume เยอะมากนะเสื้อผ้าเฉพาะของนางเอกพระเอกนี่แม่งแบบเป็นสิบอะ คือเปลี่ยนเยอะมากแล้วก็ยอมรับว่าโอ้โหชุดแม่งอลังการจริงๆบอกตรงนะนะชุดของพระเอกนี่คือแบบโคตรอลังการนะเป็นจอมมารแท้ๆนะแต่แบบโอ้โหแม่งโคตรอลังการ เป็นแบบแนวแนวธีมทึมๆสีดำๆนะครับ ก็บอกเลยว่าสุดจริงอ่ะผมบอกพอผมแบบพูดให้ฟังเรื่องของเนื้อเรื่องก่อนนิดนึงแล้วกันนะจะได้ไปดูคุยกันเรื่องอื่นต่อ ตัวเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยมันเป็น เรื่องที่มีจอมมารนะครับ เข้ามาแล้วก็มา อาจจะ spoil นิดๆนะจอมมารเข้ามาแล้วก็แบบว่า มาทำลาย โลกของมนุษย์โลกสวรรค์อะไรประมาณนี้นางเอกก็จะต้องย้อนเวลากลับไปห้าร้อยปีหลังจากนั้นเพื่อที่จะไปหยุดจอมมารที่จะกลายมาเป็นมารเพราะในห้าร้อยปีก่อนหน้านั้นคือจอมมารยังไม่เป็นอะไรประมาณนี้แล้วมันก็มีเนื้อเรื่องดำเนินไปเรื่อยไปอะไรกันประมาณนี้จนกระทั่งเกิดเป็นความรักกันนะครับซึ่งคนที่ดูกันจนถึงตอนสุดท้ายเขาจะพูดคล้ายๆกันว่าอย่าดูตอนสี่สิบอ่าหลังเรื่องนี้มีสี่สิบตอนนะครับเพราะว่า เหมือนเป็นกฎระเบียบอะไรก็ไม่รู้ของเขานะครับว่าซีรีส์จีนมันมีได้แค่สี่สิบตอนเท่านั้นนะครับทั้งที่จริงๆมันอาจจะยังมีอีกเป็นสิบตอนอะไรประมาณนี้ทำให้มันยังมีความรู้สึกจบแบบขาดๆเกินๆนะครับ ในตอนที่สี่สิบก็เลยกลายเป็นเหมือนดราม่าเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ที่เขาคุยกันนะครับซึ่งผมบอกตรงผมก็ยังไม่อยากจะไปดูตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันกลายเป็น spoil ตัวผมผมยังดูไม่จบ <laughs> ประมาณนั้นแต่บอกเลยว่าทุกคนก็บ่นๆกันในใน อี พี สี่สิบ อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งโอเคไม่เป็นไรแต่นั่นคือเนื้อหาคร่าวๆนะครับ ทีนี้อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกไปแล้วนะครับ คือในชุดที่เขามีคือแบบชุดเยอะมากนะ ตัวนักแสดงเยอะจริงๆ แล้วก็เรื่องของฉากรัก ฉากเขิน ฉากงอน ฉากทะเลาะกัน คือแบบทำให้แม่งชวนติดตามอ่ะ หลายๆครั้งบอกเลยนะ พอเราอินเนี่ย เวลาเราดูไปเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่า เออ แม่งอินกับตัวละคร แล้วนั่งดูแล้วอมยิ้มอ่ะ เป็นไหม ผมว่าเพื่อนๆก็เป็น ซึ่งอันนี้ผมผมบอกเลยว่า เออ ผมก็เป็น แล้วผมก็นั่งดูอยู่บนไอ้แว่น เอ่อ Xreal Air มันก็เหมือนดูอยู่ในโรงหนัง เสียงก็กระหึ่มอยู่ในหูแบบแม่งโคตรฟินน่ะ และที่สำคัญคืออะไรครับ ตัวละคร ตัวละครเนี่ย เอาฝั่งผู้ชายก่อนผมว่าแม่งอินแน่ ขนาดอ้ำพัชราภาพูดเลยว่าเขาหล่อมากนะครับ ตัวนักแสดงในในเรื่องที่แสดงเป็นฐานไถจินเนี่ย ก็คือชื่อว่าหล่อหยุนซี เป็น นักแสดงที่ผมว่าเขา born to be มานะ พอเราไปดูประวัติเขาเราเห็นว่าเขา born to be มาเป็น acting จริงๆ เป็น actor จริงๆ คือ เป็นนักแสดงจริงๆ เพราะว่าเขาก็มุ่งมาทางด้านนี้เลยนะครับ อยู่โรงเรียนการแสดงที่เซี่ยงไฮ้นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็เคยแบบ เป็นนักร้องอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จสุดท้ายเริ่มมาเอาดีทางด้านของการแสดงจริงๆจังๆ ก็กลายเป็นว่าฮอตฮิตเลยครับ ตอนนี้กลายเป็นติดลมบนไปแล้วนะสำหรับเรื่องจันทราอัสดง คือแบบผมก็ยอมรับนะเป็นผู้ชายเหมือนกันนะผมยังดูแม่งโคตรหล่อเลยวะ <laughs> จริงๆ ส่วนตัวแสดงหญิงนะครับ ที่แสดงรับบทโดย ไปลู่นะครับ แสดงในเรื่องเนี่ยเป็น เย่ซีอู้นะครับ ตัวเรื่องนี้คือมีหลายชื่อเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในละครเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้ที่เป็นตัวละครหลักก็คือเย่ซีอู้นะครับ แสดงโดยไปลู่นะครับโหฟินสวยน่ารัก character คล้ายๆกับ เล่นแร่แปรวิญญาณนางเอกคือแบบเปิ่นๆหน่อยนะครับเล่นแร่แปรวิญญาณภาคแรกนะพอภาคสองนี่คือแบบไม่เปิ่นแล้วอะไรประมาณนี้อันนี้คือแบบเปิ่นๆน่ารักน่ารักอ่ะ แล้วก็ชุดสวยจริงๆผมแม่งแบบ อินกับชุดมากนะชุดแม่งสุดยอดอ่ะแล้วก็ในเรื่องเป็นอะไรที่ยอมรับเลยว่า เฮ้ย ตัวละครผู้ชายช่างมัน <laughs> ตัวละครผู้หญิงเนี่ย แต่ละคนสวยหมดเลยสวยน่ารัก ถ้าไม่สวยก็ต้องน่ารักอ่ะแม้กระทั่งยันสาวรับใช้อ่ะเออผมก็โหแม่งสุดจริงว่ะ และอีกคนหนึ่งที่แสดงอยู่ในในเรื่องด้วยผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับแสดงเป็นเป็นนางมารจิ้งจอกเก้าหางชื่อเพียนร่านนะครับ ก็แม่งโคตรสวยคนนี้รู้สึกว่าเป็นนักร้องหรือไงนะอายุยังไม่เยอะยี่สิบกว่าๆเท่านั้นเอง นะครับก็บอกเลยว่าโหแม่งโคตรน่ารักจริงๆในเรื่องเป็นอะไรที่แบบตัวละคร ผู้หญิงนี่คือแบบสวยหมดผู้ร้ายก็สวย จอมมารผู้ตัวมางมารที่เป็นแบบนักพจน์ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนั่นก็สวยโอ้โหให้ตายสวยทั้งเรื่องนะครับก็บอกเลยเป็นเรื่องที่ดูแล้วแม่งโอเคและอีกอย่างนึงคือแบบทุกอย่างมัน perfect แล้วใช่ไหม เพลงครับ เพลงก็เพราะฟังก็อินไปเรื่อยแล้ว เพลงนี่ก็แบบมาคลอให้เรารู้สึกอินไปกับบทละครเข้าไปอีก คือถ้าแบบหนังโอเค ทุกอย่างดี ซี จี ดี เพลงไม่เพราะก็จบปะ ถูกไหมมันก็ไม่อินใช่ไหมไอ้นี่เพลงแม่งก็ยังอินผมแบบ แม่งสุดจริงๆว่ะไม่รู้จะพูดยังไง คือนั่งดูไปบางช่วงบางตอนที่เอาใจช่วยนางเอกกับพระเอกนี่ก็คือแบบถึงนิพพาน <laughs> โอ้โหฟิน แต่ว่ารู้สึกว่าตอน สี่สิบ จะไม่นิพพานแล้วมั้งนะ <laughs> ที่ผมอ่านจากหลายๆกระแสมานะ เป็นอะไรที่แบบ สุดจริงสำหรับเรื่องนี้นะ ผมว่ามัน หลายๆครั้งที่เราดูรู้สึกฮิวใจเว้ยฮิวใจโอ้โหแม่งโคตรฟินมาก บางทีดูจนลืมไปเลย แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แค่ตอนเดียวนี้ก็ฟาดไปห้าสิบกว่านาทีแล้วนะ ปกติจะเห็นแบบตอนหนึ่งประมาณสักสี่สิบนาทีสามสิบกว่านาทีอะไรประมาณนี้ใช่ไหมหนังเรื่องนี้ตอนเดียวนะ ห้าสิบกว่านาทีโหบ้าพลังมากจริงๆอย่างผมตอนนี้ผมบอกเลยนะผมยังดูไปได้แค่ครึ่งหนึ่งประมาณยี่สิบกว่าตอน บางคนนี่คือแบบอดหลับอดนอนในการดูกันนะครับก็บอกเลยว่ามันเป็นการเปิดมิติใหม่ของผมในการดูซีรีส์จีนอีกแล้วนะ เพราะว่าจริงๆสมัยก่อนเนี่ยเราก็ผมก็ดูแหละผมเชื่อว่าเพื่อนๆผมหลายคนก็น่าจะอายุไล่ๆกันก็คือแบบเคยดูพวกจอมโจรจอมใจอะไรเงี้ยชอลิ้วเฮียงไงคุณไหมคือมาในชาติมามาในมาแบบ ผู้ชายที่แบบหล่อสุขุมนุ่มลึกเจ้าชู้หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลายๆเรื่องที่ดูอย่างมังกรโยก มีอะไรอีกอะ อุ้ยเสี่ยวป้ออะไรเงี้ยคือเยอะมาก กระบี่ไร้เทียมทานฤทธิ์ดาบวงพระจันทร์พวกนี้เพลงสมัยก่อนดังมากเพลงเพราะนะครับอันนี้เหมือนกันเลย ผมว่าเพลงนี้แบบเป็นอะไรที่ทำให้บิวอารมณ์ได้มากๆก็ โดยรวมผมว่าตอนนี้เนี่ย หลายคนก็คงกำลังไต่กำแพงเมืองจีนกันอยู่นะ <laughs> เหมือนผม <laughs> มาได้ครึ่งทางแล้ว นะครับก็นั่งดูกันต่อไปก็ทำให้ผมเลยรู้สึกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวไปดูต่อซิว่าในซีรีส์จีนมีอะไรที่น่าดูอีกเพราะมีคนแนะนำอีกหลายๆเรื่องที่จะดูกันนะครับบน Netflix ก็ประมาณนั้นวันนี้พูดมาซะเยอะเลยนะก็มาเหมือน spoil เล็กๆนะไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับมาแบบเหมือนพูด ในส่วนที่ผมรู้สึกว่าเออผมประทับใจกับมันให้เพื่อนๆลองไปติดตามกันดูแล้วกันนะครับเผื่อบางคนอะไรนั่งคิดอยู่ว่าเอ้ย Netflix ดูอะไรดีวะไม่รู้จะดูอะไรแล้วซีรีส์ฝรั่งฝรั่งอะไรก็ดูกันจนหมดแล้วถูกไหม ดูซีรีส์จีนดูบ้างจะเป็นอะไรไปเสียงพากย์เนี่ยเป็นเสียงพากย์ ใน track ของเสียงจีนนะครับแต่ว่ามีซับไตเติลให้แต่ถ้าใครอยากจะดูแบบที่เป็นพากย์ไทยรู้สึกจะเป็นโมโนแม็กนะโมโนแม็กมีพากย์ไทยอยู่นะครับก็แล้วแต่จะเลือกดูแล้วกันผมผมว่าผมก็ได้ทั้งสอง feel นี้แหละนะครับวันนี้ก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆแล้วกันสำหรับการแนะนำหนังที่ผมว่าเออมันดูน่าดูดีนะแล้วก็เป็นกระแสที่ในโลกออนไลน์เขาคุยกันนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับเหมือนเดิมนะชอบกดไลค์แชร์กดแชร์เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการเด็ดคลิปนะครับวันนี้ฝากไว้สำหรับ Easy Easy หกสามเก้าห้า ไปแล้วครับสวัสดีครับ